Apple ประกาศจำหน่าย iPhone 12 Flip ในไทยวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ สิ้นสุดการรอคอย Apple ประกาศวางจำหน่าย iPhone 12 นิ้วทั้ง 4 รุ่นในประเทศไทยวันที่ 27 พฤศจิกายน พร้อมเปิดสั่งจองล่วงหน้าตั้งแต่ศุกร์นี้ วันที่ 6 พฤศจิกายน เป็นต้นไป Apple ยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีสหรัฐ ประกาศผ่านเว็บไซต์วันนี้ วันที่ 5 พฤศจิกายน ว่าตั้งแต่วันศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายน เวลา 5 นาฬิกา ตามเวลามาตรฐานแปซิฟิก iPhone 12 Pro Max และ iPhone 12 mini จะเปิดให้ลูกค้าสั่งซื้อล่วงหน้าผ่าน Apple ยามักการไม้หันอากาศทอแอป Apple Store รวมถึงตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับอนุญาตของ Apple และผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์หลายรายทั้งสองรุ่นรองรับย่านความถี่ 5G มากที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟนโดย iPhone 12 Pro Max มีระบบกล้องระดับโปรที่ล้ำหน้าที่สุด และจอภาพที่ใหญ่ที่สุดบน iPhone ขณะที่ iPhone 12 mini เป็นสมาร์ทโฟน 5G ที่เล็กและบางเบาที่สุดในโลก ซึ่งมาพร้อมกับจอภาพแบบขอบจรดขอบ เรียกได้ว่าขนาดกระทัดรัดแต่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำหน้าของ iPhone 12 และ iPhone 12 รุ่นต่างๆ ยังมาพร้อมกับ MagSafe ซึ่งทำให้ชาร์จแบบไร้สายได้ อีกทั้งยังมีระบบนิเวศของอุปกรณ์เสริมแบบใหม่ที่ยึดติดกับ iPhone ได้อย่างง่ายดาย
iPhone 12 Pro Max.
และ iPhone 12 mini จะวางจำหน่ายในร้านค้า และเริ่มส่งไปถึงลูกค้าในบางประเทศตั้งแต่วันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายน ส่วนในประเทศไทย มีกำหนดวางจำหน่ายในร้านค้าวันศุกร์ที่ 27 พฤศจิกายนนี้ ประกาศในเว็บไซต์
Apple.
ระบุเพิ่มเติมว่า ลูกค้าในออสเตรเลียจีน เยอรมนี ญี่ปุ่น สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา และอีกกว่า 40 ประเทศ และภูมิภาคจะสามารถสั่งซื้อ
iPhone 12 Pro Max.
และ iPhone 12 mini ล่วงหน้าได้ในวันศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกา ตามเวลาแปซิฟิก และจะวางจำหน่ายในวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายน ลูกค้าในโคลอมเบีย และมาเลเซีย จะสามารถสั่งซื้อ iPhone 12 ทุกรุ่น ได้แก่ iPhone 12 mini iPhone 12 iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max ในวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายน ขณะที่ iPhone 12 mini และ iPhone 12 Pro Max จะวางจำหน่ายในบราซิล เกาหลีใต้ และอีกกว่า 25 ประเทศ และภูมิภาคในวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายน ลูกค้าในไทยจะสามารถซื้อ iPhone 12 mini iPhone 12 iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max ในวันศุกร์ที่ 27 พฤศจิกายน อย่างไรก็ตาม
Apple.
ไม่ได้ประกาศราคาในไทยอย่างเป็นทางการสำหรับ iPhone 12 แต่ละรุ่น และคาดว่าจะมีการเปิดเผยในภายหลัง